เราไปติดตามความคืบหน้าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ที่นั่นก็ยังคงมีความพร้อมนะครับหมายความว่าทั้งทหารของไทยทหารกัมพูชาตรึงกำลังกันอยู่นะครับแต่ว่าก็เชื่อมั่นนะครับว่าจะยังไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นในช่วงนี้ ติดตามจากคุณนพจรสใจเกษมมาจากจังหวัด ศรีสะเกษครับ
ครับคุณกิติครับณขณะนี้นะครับกำลังพลที่อยู่ในแนวหน้าทั้งของไทยและกัมพูชานั้นก็ได้มีการเตรียมพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็อยู่ตามแนวที่ได้มีการตกลงกันไว้ครับสถานการณ์ณขณะนี้ข้างบนเขาพระวิหารยังไม่ถึงขนาดตึงเครียดที่จะนำไปสู่การเผชิญหน้ากันระหว่างทั้งสองฝ่ายครับ เนื่องจากที่แนวหน้านั้นทหารทั้งสองฝ่ายนะครับเป็นชุดเดิมที่เคยวางกำลังกันมาก่อนหน้านี้นานแล้วจึงรู้จักมักคุ้นกันดีแล้วก็มีการพูดคุยกันทั้งในระดับผู้บังคับกองร้อยและผู้บังคับกองพันครับซึ่งถือเป็นผู้บังคับบัญชาที่อยู่แนวหน้าที่สุดจึงทำให้ทั้งสองฝ่ายนะครับซึ่งอยู่ห่างกันไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตรไม่ค่อยตึงเครียดมากนักแต่ว่าก็ได้เตรียมพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในที่ตั้งโดยเฉพาะในส่วนของกัมพูชานั้นมีการรายงานเข้ามานะครับว่าได้มีการเสริมกำลังเข้ามาที่แนวหลังอย่างต่อเนื่องสำหรับประเด็นที่ทหารบนเขาพระวิหารได้มีการพูดคุยกันทั้งสองฝ่ายนะครับส่วนใหญ่นั้นจะเป็นเรื่องของวิถีชีวิตความเป็นอยู่และถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันทั่วไปยังไม่มีการพูดคุยกันถึงเรื่องที่ไทยยื่นคัดค้านการขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารต่อยูเนสโกเพื่อหลีกเลี่ยงประเด็นที่นำไปสู่ความขัดแย้ง สำหรับความเคลื่อนไหวของทหารไทยในวันนี้ครับได้มีการจัดกำลังลงมาเก็บต้นไม้ใหญ่ที่หักหรือแห้งตายคาต้นนะครับเพื่อนำไปสร้างเพิงพักบนฐานที่อยู่ในแนวหน้าส่วนอีกด้านหนึ่งครับหน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดสากลของภาคเอกชนอย่าง มอม Organization ที่เคยทำงานร่วมกับหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมที่สามของศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติซึ่งมาเก็บกู้ระเบิดตามแนวชายแดนด้านเขาพระวิหารนี้นะครับช่วงนี้ก็ทราบว่าระงับภารกิจไปก่อนเพราะว่าเหตุการณ์ที่ชายแดนด้านนี้ยังไม่ค่อยเรียบร้อยโดยให้ทีมงานไปทำงานด้านช่องพระพลัยอำเภอขุนหารซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของเขาพระวิหารแทนเพื่อรอให้สถานการณ์คลี่คลายก่อนและค่อยนำทีมงานเข้าไปในพื้นที่เขาพระวิหารอีกครั้งครับ และนี่ก็คือบรรยากาศและสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับที่เขาพระวิหารครับคุณกิติครับ
ครับขอบคุณครับคุณนพจรสครับ